สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงของรายการนพพรคุยข่าวนะครับกับช่วงเย็นของวัน วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะวันนี้ก็ลืมไปแล้วว่าตกลงแล้วคือเป็นวันอะไรกันแน่นะฮะวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมน่าจะเป็นวัน เอ่อ ดูนะฮะน่าจะเป็นวันพุธแล้วนะฮะวันพุธแล้ว เอ่อก็กลับมาเจอเจอกันกับผมนพพรนะครับเจอเจอกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าช่วงเวลาจะแปรเปลี่ยนไปบางครั้งก็อาจจะเป็นช่วงเที่ยงวันบางครั้งก็อาจจะเป็นช่วงของเอ่อ เวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มแล้วแต่เวลาสะดวกผมก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเจอเจอกันทุกวันฮะเจอกันทุกวันนะฮะวันละประมาณสักน่าจะประมาณสักวันละครึ่งชั่วโมงได้ครับซึ่งผมเองก็มีความตั้งใจนะฮะที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเราโดยเฉพาะในช่วงของการที่จะมีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ แปด นะฮะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ก็อยากจะพูดถึงในส่วนของการไปออกเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงวันที่จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะฮะ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ครับเดี๋ยวเราไปดูสักนิดหนึ่งนะฮะในการเลือกตั้งนะครับซึ่งเขาจะมีขั้นตอนอยู่นะครับ ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็รวมทั้งในส่วนของอ่าเดี๋ยวผมขอให้ดูตรงเนื้อหาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับเวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะ <coughs> มีการเลือกตั้งอยู่นะครับหนึ่งก็คือเลือกตั้งสสเขต ก็บัตรสีเขียว สองก็คือการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อบัตรสีชมพูและก็สามคือการกาเสียงครับออกเสียงประชามติสีเหลืองครับเพราะฉะนั้นในสองขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะมีสองใบคือสีเขียวสีสีเขียวสีชมพูและก็สอง สองคือการใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลือง แต่ว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะจะได้ใบทั้งหมดสามใบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนนะฮะไปดูขั้นตอนว่าโอ้ลืมไปแล้วก็ในส่วนของทางด้าน คุณสมบัติทีนี้ครับคุณสมบัติของผู้ที่จะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูกัน สำหรับคุณสมบัตินะครับ ผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็ออกเสียงประชามตินะครับจะต้องมีสัญชาติไทยครับ ถ้าเผื่อเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาตินะครับจะต้องมีการแปลงสัญชาติมาแล้วนะครับไม่น้อยกว่าห้าปีครับไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับแล้วก็สองคือมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับสำหรับผู้ที่ มีคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับและก็ออกเสียงประชามตินั่นคือจะต้องมีสัญชาติไทยถ้าเผื่อเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยไม่น้อยกว่าห้าปีสองคือมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีในวันเลือกตั้งหรือว่าวันออกเสียงประชามตินะครับสาม มีทะเบียนชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเขตออกเสียงมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันนับถึงวันเลือกตั้งนับถึงวันออกเสียงประชามติครับนี่คือคุณสมบัตินะครับสามข้อด้วยกันครับมีสัญชาติไทยมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีและก็ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเขตออกเสียงไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันครับ สำหรับหลักฐานทีนี้ครับสำหรับหลักฐานในการใช้แสดงตนในการลงคะแนนนะครับท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนถึงแม้ว่าจะหมดอายุแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นบัตรหรือว่าหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและก็มีเลขประจำตัวประชาชนเลขสิบสามหลักนะครับนะฮะหรือว่าจะเป็นบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐอย่างเช่นบัตรข้าราชการก็ใช้ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นใบขับขี่ก็ใช้ได้ครับหรือว่าจะเป็นพาสปอร์ตก็ใช้ได้ครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะใช้หลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐอย่างเช่นไทย ไอ ดี นะครับก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับนี่คือในส่วนของคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและก็หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเสียงนะครับในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับตั้งแต่เวลานะครับเจ็ดนาฬิกาจนถึงเวลาเอ่อตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับการเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิ์นะครับในการเลือกสสและก็ออกเสียงประชามตินะครับหนึ่งคือท่านจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ก่อนวันเลือกตั้งวันออกเสียงประชามติไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าวันครับ โดยการตรวจสอบรายชื่อได้ที่ หน่วยเลือกตั้งที่ออกเสียงหรือว่าบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้งที่ออกเสียงไม่น้อยกว่ายี่สิบวันและก็ตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่าออกเสียงมายังเจ้าบ้านหรือว่าจะตรวจสอบทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับก็ได้เช่นเดียวกันครับนี่คือการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์นะครับ ในขณะเดียวกันการเพิ่มถอนชื่อนะครับกรณีที่ชื่อเราหายไปสามารถเพิ่มได้หรือถอนชื่อในกรณีที่มีชื่อคนอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของเรานะครับเราสามารถที่จะแจ้งถอนชื่อได้แต่ว่าจะต้องเป็นการแจ้งก่อนวันเลือกตั้งออกเสียงไม่น้อยกว่าสิบวันนะครับหากพบว่าตนเองหรือว่าผู้มีผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่มีรายชื่อนะครับนี่ไปขอเพิ่มชื่อได้หรือเจ้าบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของตนโดยไม่ได้อาศัยอยู่จริงอันนี้สามารถที่จะขอถอนชื่อได้โดยการยื่นคำร้องผ่านนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นเพื่อขอเพิ่มชื่อถอนชื่อพร้อมนำพร้อมพร้อมนำเอาสำเนาทะเบียนบ้านและก็บัตรประชาชนหรือว่าบัตรประจำตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้ไปแสดงตัวตนด้วยนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์นะฮะเลือกตั้งหรือออกเสียงได้นะครับในกรณีที่ท่านไม่ไปเลือกสสแจ้งเหตุภายในเวลาเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งหรือภายในเวลาเจ็ดวันนับจากวันเลือกตั้งครับ และก็ในกรณีที่ไม่ไปออกเสียงประชามติต้องแจ้งเหตุก่อนวันออกเสียงประชามติหรือหรือว่าภายในภายในเจ็ดวันนับแต่วันออกเสียงนะครับโดยทำเป็นหนังสือที่ต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและก็ที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านโดยผ่านช่องทางนะครับหนึ่งคือจัดส่งทางไปรษณีย์แล้วก็ลงทะเบียนสองแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตท้องที่ของตนเองหรือว่าจะทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปทำการแทนก็ได้เช่นเดียวกัน หรือแจ้งผ่านทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับโดยการแจ้งผ่านไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าผ่านทางด้านแอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับนี่คือในส่วนของ ทางด้านการเตรียมความพร้อมนะครับในการเตรียมตัวไปเลือกตั้งคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์นะครับและก็หลักฐานที่นำไปแสดงและก็การเตรียมความพร้อมต่างๆรวมทั้งการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังขั้นตอนนะฮะเอ่อยังไม่ฟังขั้นตอนเดี๋ยวไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับโอ้เขาก็เน้นมานะครับเน้นมากับเรื่องราวของ การการออกเสียงประชามตินะครับท่านจะสามารถออกเสียงประชามติได้นะครับก็คือจะมีด้วยกันสามช่องด้วยกันก็คือกาช่องเห็นชอบไม่เห็นชอบหรือไม่แสดงความคิดเห็นกาได้เพียงแค่ช่องเดียวกากบาทนะครับกากบาทถ้าเผื่อเห็นชอบแสดงว่าต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ถ้าเผื่อกาไม่เห็นชอบแสดงว่าท่านไม่อยากให้มีการแก้ไขประชารัฐธรรมนูญครับ หรืออาจจะไม่แสดงความคิดเห็นครับ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่แล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดไปครับบ่หัวซ่าเรื่องนี้แยกถึงมือครับนี่ประมาณนี้ครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า เวลานะครับ แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารจากทางด้านกกต.แจ้งข่าวฝากมาครับ เราจะไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับ เป็นเรื่องราวของทางด้าน เอ่อ เป็นเรื่องราวของทางด้าน การเลือกตั้งของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ซึ่งผมเองก็จะไปวิเคราะห์นะครับ ในเรื่องราวของผลของการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ก็ทางด้านอุบลคอนเน็กก็เชิญนะฮะ เชิญให้ไปร่วมวิเคราะห์ด้วย ผมเองก็ก่อนหน้านี้ผมได้มีการนำเสนอข้อมูลไปแล้วนะฮะ นำเสนอข้อมูลไปแล้วส่วนหนึ่ง นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือนำเสนอข้อมูลไป เอ่อ เป็นบทวิเคราะห์จากเนชั่นครับ จากเนชั่น เขาได้มีการวิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจนะครับ กับเรื่องราวของ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอุบลเราทั้งหมด สิบเอ็ด เขตนะครับ ว่าเขามีความเห็นเป็นอย่างไร วันนี้จะเอาข้อมูลอีกข้อมูลด้านหนึ่งครับ มานำเสนอครับ นั่นคือจากทางด้าน Manager Online ครับ อ่า โดยเฉพาะนะฮะ การเลือกตั้งสนามอุบลราชธานีเราทั้งหมด สิบเอ็ด เขต สิบเอ็ด เก้าอี้ครั้งนี้ ทางด้าน Manager Online เชื่อว่าจะมีการแข่งขันดุ และก็มีการแบ่งที่นั่งสสหลายพรรค และก็มีพรรคภูมิใจไทยนะครับ นำโด่งว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือข้อมูลจากทาง Manager Online จะเหมือนหรือว่าต่างจาก จะเหมือนหรือว่าต่างจาก Nation สุดสัปดาห์หรือไม่ต้องติดตามครับ ดูนะฮะ นี่เป็นบทวิเคราะห์นะฮะ เป็นช่วงของนพพรวิเคราะห์ แต่ว่าเป็นบทวิเคราะห์ที่นำมาจาก Manager Online ที่เขานำเสนอผ่านทางด้านหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับ เว็บไซต์ของผู้จัดการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา โดยทางด้าน Manager Online เขาได้มีการนำเสนอเอาไว้อย่างนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โดยทางด้าน Manager Online นะครับ บอกว่านะครับ ที่นั่งสสจังหวัดอุบลราชธานีเรา สิบเอ็ด เขตเลือกตั้งครั้งนี้แข่งกันดุเดือด คาดแบ่งเฉลี่ยกันหลายพรรคครับ ส่วนใหญ่เป็นว่าที่สสหน้าเดิมโดยมีภูมิใจไทยกระแสมาเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยพรรคเพื่อไทย ไทยรวมพลังและก็กล้าทำครับ ในขณะที่ เนชั่นรายสัปดาห์นะฮะ เนชั่นบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้น่าจะมีการฮั้วกันระหว่างสองพรรคใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าการฮั้วในความหมายคือว่าเป็นพวกเดียวกันแต่อยู่คนละพรรค และก็ฮั้วกันว่าเขตนี้นะครับ เปิดโอกาสให้แก่พรรคนี้ พรรคนี้หลีกทางให้ครับ แต่ก็อาจจะมีพรรคอื่นที่เป็นตัวสอดแทรกเข้ามานะครับ แต่ว่าสองพรรคใหญ่มีการฮั้วกันเนื่องจากว่าเป็นพวกเดียวกันแต่ว่าคนละพรรค นั่นเป็นมุมมองของเนชั่นนะครับ แต่ว่าทางด้าน Manager Online บอกว่าแข่งขันกันดุเดือดครับ แต่ว่านำโด่งนี่คือพรรคภูมิใจไทยครับ โดย Manager ออนไลน์ได้ใช้บทวิเคราะห์บอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีเรามีที่นั่งสสระบบเขตมากถึง สิบเอ็ด เขตครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีพรรคใหญ่ส่งผู้สมัครลงแข่งขันอย่างคึกคักครับเริ่มจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมนะครับ ครั้งที่แล้วนี้ได้สสเขตไปทั้งหมดสี่เขตโดยเขตหนึ่งก็เป็นวรสิทธิ์กันตินันลูกชายของนายเกรียงกันตินันอดีตรองหัวหน้าพรรคเป็นตัวยืนครับและก็มีผู้สมัครประชาชนก็คือนายธีรพลเพ็งจันทร์เป็นคู่ต่อสู้แม้ว่าจะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่แต่ว่าครั้งที่แล้วนี้ผู้สมัครพรรคประชาชนที่มาในนามของพรรคก้าวไกลก็ได้ทำคะแนนได้ดีครับแพ้ให้แก่วรสิทธิ์สสหลายสมัยไปประมาณ สามถึงสี่พัน คะแนนครับแล้วก็ปรากฏว่าพอเลือกตั้งครั้งนี้คนที่ห่างจากวรสิทธิ์ สามพัน สี่พัน คะแนนนี้ปรากฏว่าทางพรรคประชาชนไม่เลือกเป็นตัวแทนของพรรคครับจนกระทั่งทางด้านคนที่สมัครรายเดิมนี้ต้องย้ายไปอยู่อีกพรรคพรรคหนึ่งครับนะฮะแล้วก็ทางด้านพรรคประชาชนก็ไปเลือกตัวเลือกใหม่นะฮะซึ่งเป็นคนอุบลแต่ว่ามาจากต่างพื้นที่ครับมาจากต่างพื้นที่นะครับ อันนี้เราคงไม่ได้พูดถึงหมายเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเขตหนึ่งนะฮะเขตหนึ่งนี้ก็เป็นการสู้กันนะครับก็คือระหว่างพรรคเพื่อไทยและก็พรรคประชาชนครับ ซึ่งคู่แข่งของคนเดิมของพรรคประชาชนนั้นย้ายไปอยู่อีกพรรคพรรคหนึ่งแต่ว่าตัวแทนของพรรคประชาชนเป็นคนอุบลแต่ว่า ทำงานในพื้นที่อื่นเพิ่งเพิ่งมาลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ โดย Manager ออนไลน์บอกว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกหนักอีกครั้งหนึ่ง ของพรรคที่กระแสตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นครับนะตอนนี้พรรคพรรคเพื่อไทยนี้เป็นช่วงขาขึ้นนั่นคือขาขึ้นก่ายหน้าผากครับกระแสตกทำให้อดีตสสและก็อดีตผู้สมัครคนสำคัญนะของพรรคนะครับย้ายพรรคครับไม่ว่าจะเป็นพ่อลูกตระกูลพิทักษ์พรพันลบนะครับโดยผู้เป็นพ่อนี่ก็คือชูวิทย์กุยนะครับย้ายไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมเป็นสสบัญชีรายชื่อส่วนทางด้านลูกสาวย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยครับ ส่วนผู้สมัครที่ลงมาแทนในนามของพรรคเพื่อไทยก็เป็นคู่ต่อสู้หน้าเดิมที่เคยแพ้สุดารัตน์ในเขตเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั่นคือเชิดศักดิ์หรือว่าตีเล็กโภคคุณกานนท์นะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกของบ้านใหญ่ของธุรการพืชผลนะครับตีเล็กนี่จริงๆแล้วก็ทำงานในพื้นที่ในนามของพรรคภูมิใจไทยมานานนะครับแต่บทที่จะเลือกให้เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อที่จะลงแข่งขันสสครั้งนี้ปรากฏว่าพรรคกลับไปเลือกทางด้านการนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของกุยครับพิทักษ์พรพันลบครับ ก็เลยทำให้เชิดศักดิ์หรือว่าตีเล็กต้องย้ายค่ายจากภูมิใจไทยจากสีน้ำเงินไปสังกัดพรรคเพื่อไทยนะครับสีแดงครับซึ่งจริงๆแล้วก็สีแดงนี่ก็ถือว่าเป็นถิ่นเก่าของคุณพ่ออดิศักดิ์อดิศักดิ์โภคคุณกานนท์นะครับ ศึกครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยต้องพยายามเพิ่มที่นั่งในเขตนี้ให้ได้ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่สามารถเจาะที่นั่งของจังหวัดอุบลได้เป็นครั้งแรกโดยได้สสไปถึงสามคนด้วยกันจากที่ไม่เคยมีสสมาก่อนนะครับก็ต้องรักษาที่นั่งเดิมเอาไว้ให้ได้ครับและก็พร้อมจะเพิ่มที่นั่งขึ้นจากสามที่นั่งให้กลายเป็นสี่ที่นั่งครับซึ่งจากการย้ายมาของสุดารัตน์พิทักษ์พรพลบหรือว่าการลูกสาวกุยชูวิทย์พิทักษ์พรพลบในเขตเลือกตั้งที่เจ็ดซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจากกระแสนะครับก็ ผมเองก็เห็นวันนี้ผมขับรถไปที่พื้นที่ของเขตเจ็ดแล้วนะครับ ก็เห็นป้ายอยู่กันเพียงแค่สองป้ายนี่แหละครับก็คือทางด้านตีเล็กกับกุยเออกับการนี่แหละครับสองป้ายนี่คือถือถือว่าเป็นคู่เบียดกันอย่างยิ่งทีเดียวของเขตเจ็ดส่วนจะเป็นอย่างไรต้องรอการวิเคราะห์ในวันที่แปดกุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งวิเคราะห์อยู่ที่ตรงนั้นครับ ต่อไปนะครับทางด้าน Manager ออนไลน์ได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมบอกว่า ส่วนอีกสี่ที่นั่งนะครับจะเป็นการแบ่งกันของสองพรรคก็คือพรรคกล้าธรรมกับพรรคไทยรวมพลังครับโดยเขตเลือกตั้งที่สองนะครับพรรคกล้าธรรมได้วุฒิพงษ์นามบุตรครับแชมป์หลายสมัยในเขตเลือกตั้งที่สองอดีตผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ลงสนามครับย้ายจาก พระแม่ธรณีบีบมวยสมเอ่อบีบมวยผมนะครับย้ายมากลายเป็นพรรคกล้าธรรมนะฮะพรรคกล้าธรรมนะฮะเดี๋ยวเราดูหน้าตาสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับนี่คือคุณสสเอครับวุฒิพงษ์นามบุตรนะครับหลานชายของอดีตสสวิทูลนามบุตรย้ายค่ายครับจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับมาอยู่ที่พรรคกล้าธรรมเป็นครั้งแรกนะครับเป็นการย้ายครั้งแรกครับ ก็เป็นอดีตสสหลายสมัยซึ่งพื้นที่หาเสียงนะครับก็อยู่เขตสองตอนนี้เห็นกินมาอยู่บางส่วนของอำเภอเมืองด้วยนะเขตสองนี่ครับแต่ว่าถิ่นเขาก็คืออำเภอเขื่องใน ก็พรรคกล้าธรรมก็น่าจะมีโอกาสนะฮะเพราะว่าวุฒิพงษ์นามบุตรนี้พูดง่ายๆว่าเป็นถิ่นของเขื่องในอยู่แล้วนะครับโอกาสค่อนข้างจะสูงทีเดียว นะฮะแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าก็มีคู่แข่งเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่ากระแสของวุฒิพงษ์น่าจะมาแรงนะครับอาจจะเป็น พรรคกล้าธรรมอาจจะสามารถปักธงได้ครับ แล้วก็อีกสามที่นั่งนะครับจะเป็นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับในเขตเลือกตั้งที่สามครับสามพรรคเขตเลือกตั้งที่สามก็มีพรรคไทยรวมพลังที่ได้ผู้สมัครหน้าเดิมก็คือพิมพ์การพลสมัคร อันนี้ก็สสพรรคไทยรวมพลังนะครับซึ่งก็มีกังฟูเป็นหัวหน้าพรรคนี่ครับเป็นสสที่มาแบบมามืดเมื่อครั้งก่อนครั้งนี้เป็นอ เป็นสสในพื้นที่ฮะในเขตสามน่าจะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ไหมนะครับพิมพ์การพลสมัคร นะฮะนี่ก็เป็นพรรคไทยรวมพลังนะครับแล้วก็จะมีเขตเก้ามาดามกบนะครับจิตวรรณหวังสุภกิจโกศลซึ่งก็เปลี่ยนจากสนามอบจนะครับลงมาสนามสเขตสสเขตในนามของพรรคไทยรวมพลังและก็มีหัวหน้าก็คือหัวหน้ากังฟูนี่ครับเป็นคนที่เรียกว่า ลงพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องครับนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพสักนิดหนึ่งภาพนี้เป็น ภาพนี้นะฮะเป็นเขตเจ็ดนะฮะเขตเจ็ดนี่ฮะนี่ทางด้านสุดารัตน์นะครับสสการ พิทักษ์พลลบนะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะฮะอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อนนะฮะ อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพของสส เป็นภาพของสสเขตหนึ่งนี่คือ ทางด้านสสเขตหนึ่งนะฮะลูกชายของเกรียงกันตินันวรสิทธิ์กันตินันนะครับตอนนี้กำลังจับฉลากอยู่ครับอันนี้ภาพประกอบนี้นำมาจากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับต้องขอบคุณ Manager ออนไลน์ครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ไปดูต่อ ดูเหมือนว่าเป็น Manager ออนไลน์ก็เน้นอยู่เพียงแค่ <laughs> สามเขตนะฮะสามเขตครับ โดยทางด้านเขตสามนะฮะพรรคไทยรวมพลังนะครับคาดว่าก็จะมีพิมพ์การพลสมัครน่าจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ส่วนเขตเก้านะครับมาดามกบจิตวรรณหวังสุภกิจโกศลซึ่งเปลี่ยนจากนายกลงสนามนายกอบจมาลงสสเขตในนามของพรรคไทยรวมพลังนี่ก็ดูว่าพรรคไทยรวมพลังเองก็หวังว่าจะแจ้งเกิดเช่นเดียวกัน ส่วนเขตเลือกตั้งที่สิบนะฮะเสียเชียงครับเสียเซียงสมศักดิ์บุญประชุมครับเจ้าของพื้นที่เดิมจากพรรคไทยรวมพลังซึ่งก็เป็นเจ้าของพื้นที่เขตชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อคราวเกิดการปะทะกันระหว่างทหารนะครับ ทหารทั้งสองฝ่ายนี้ก็ปรากฏว่าทางด้านคุณสมศักดิ์นี่ก็ทำหน้าที่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับก็ได้ใจทั้งทหารและก็ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ไปเต็มๆคงจะเข้าวินได้ไม่ยากครับเมื่อมาเจอคู่แข่งหน้าใหม่อย่างเช่นวัชรพลเชื้อคงจากพรรคเพื่อไทยลูกชายของคุณสมคิดเชื้อคงครับก็เชื่อว่าเสียเสียงนะครับน่าจะรักษาตำแหน่งนี้เอาไว้ได้ครับนะฮะ ดูเหมือนว่าทางด้าน Manager ออนไลน์ก็วิเคราะห์เอาไว้ประมาณนี้ครับนะฮะวิเคราะห์ไว้ประมาณนี้ในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเขตอื่นนะฮะแต่ว่าพูดถึงเขตที่ โดดเด่นก็มีเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตเจ็ดและก็เขตเก้าครับ และก็เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับน่าจะแข่งขันดุเดือดนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าตัวเลขนโยบายที่ให้แก่พี่น้องประชาชนนี่เป็นสีอะไรนะฮะ <laughs> เห็นบางคนก็พูดล้อเลียนว่า บ้านหลังนี้นะครับมีสมาชิกอยู่สามคนนะครับขอรับเป็นสีนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ครับ อ่ะจับตาดูนะฮะจับตาดูครับว่า สรุปแล้วนะครับในอุบลเราจะได้ยังคงรักษาตำแหน่งคือแต่ก่อนนี้เขาเรียกว่าจังหวัด อ่านั่นนะเขาเรียกว่าสหประชาชาตินะครับเพราะว่า เป็นจังหวัดเดียวในภาคอีสานครับที่สสหลายพรรคครับได้ไปจากจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ซึ่งจังหวัดอื่นเขาอาจจะมีเพียงแค่หนึ่งพรรคหรือสองพรรคแต่ว่าอุบลเรานี้คือหลายพรรค งวดนี้นะครับก็คิดว่าคงจะไม่ต่างกันครับก็น่าจะมีโอกาสนะฮะ มีทั้งพรรคใหญ่สองพรรคใหญ่คือพรรคภูมิใจไทยและก็พรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคกล้าธรรมนะฮะรวมไปถึงในส่วนของพรรคไทยรวมพลังน่าจะ แบ่งพื้นที่กันนะครับ ส่วนพรรคประชาชนนะฮะพรรคประชาชนตอนนี้ก็คงจะต้องติดตามว่าจะยก ไม้ตายอะไรนะงัดสู้กัน ไม่ว่าเดิมทีนั้นคือ ผลของการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี้พรรคประชาชนนะครับในเขตต่างๆนี้จะอยู่คะแนนอยู่ระดับสองระดับสามของแต่ละเขตนะครับซึ่งตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลมีกระแสที่แรงมากครับมาครั้งนี้ในนามของพรรคประชาชนคุณเท้งนะครับจะทำให้กระแสแรงเหมือนกับคุณพิธาหรือไม่ต้องติดตามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากกระแส ในส่วนของทางด้านการโหวตจากโพลต่างๆนะครับดูเหมือนว่าทางด้านพรรคประชาชนนี้จะมีคะแนนนำโด่งนะครับทั้งคนที่อยากให้เป็นนายกและก็รวมทั้งสสด้วยนำโด่งแต่ว่าในพื้นที่จริงจะเป็นอย่างไรนี้ต้องติดตามต่อไปครับ เราจะทิ้งท้ายนะครับเราจะทิ้งท้ายกับสิบขั้นตอนของ สิบขั้นตอนของเอ่อ ของการเลือกตั้งสสนะครับจากทางด้านกกต.ได้ส่งมาให้นะฮะสิบขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะสิบขั้นตอนของการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งครับนะฮะ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงจะออกหรือเปล่านะครับอ่านี่คือสปอร์ตจากทางด้านกกต.สิบขั้นตอนของการออกเสียงประชามติและก็เลือกสสครับเชิญครับ ครับนั่นคือ สิบ ขั้นตอนของการเลือกตั้งนะครับในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้รายการนพพรคุยข่าวนะฮะก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้ครับแล้วก็จะมีข่าวคราวอะไรเพิ่มเติมก็จะนำเสนอไปทุกวันแต่ว่าวันเวลาอาจจะไม่ ไม่ตรงกันนะฮะและแต่ความสะดวกของผมนะฮะอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงสายช่วงเย็นนะฮะผมสะดวกเมื่อไหร่ผมก็นำเสนอเมื่อนั้นครับแต่ว่าก็จะมีข้อมูลดีๆนะครับนำเสนอให้รับทราบกันนะครับ <coughs> ทุกวันนะฮะทุกวันครับจนถึงโน่นนะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสสต่อไปครับเย็นวันนี้ก็คงต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวกับผมนพพรพันเพลงสวัสดีครับ